หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดยาเม็ดทำยากตรงไหน เจ้าเจ้าทำยาเม็ดได้หรือไปจิงเซวินยินดีจนซักถามอย่างลืมตัวก่อนจะพยายามตั้งสติและพูดต่อว่าแพทย์โอสถใหญ่ไปลีเรียนมาจากเซียนแพทย์สายสำนักเดียวกันกับปราชญ์โอสถ เจ้าทำยาเม็ดได้ก็เป็นเรื่องปกติมีอะไรน่าตื่นเต้นกันเป็นข้าเองที่ดีใจจนเกินไปประหลาดใจเกินไปพูดไม่ถูกแล้ว เจียงจงเทียนเบิกตากว้างสาวน้อยคนนี้ไม่กลัวฟ้าผ่าลิ้นเวลาพูดเกินจริงหรือไรยาเม็ดของศิษย์พี่ไปหลี่เป็นผลมาจากการทำงานหนักคิดค้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีของเขา บิดาของเขาที่เป็นลูกศิษย์ปราชญ์โอสถเช่นกันยังทำยาเม็ดไม่ได้ นางจะทำได้อย่างไรไม่สิยาเม็ดสำหรับเด็กที่นางทำต่อให้เป็นบิดาของเขาเองก็ทำออกมาไม่ได้เหมือนกันหรือว่านางทำยาเม็ดได้จริงๆหรือ ไปจิงเซวินตื่นเต้นจนนั่งไม่ติดเก้าอี้เขาบีบมือและเดินไปเดินมาไม่หยุดสายตาที่มองกู้เยี่ยราวกับกำลังมองทองคำอันล้ำค่า หากแม่นางกู้ทำยาเม็ดให้เราทั้งสองร้านได้จริงไม่เกินครึ่งปีรับรองว่าร้านซิ่งหลินจะต้องไปต่อไม่ได้แน่ไม่ทราบว่าแม่นางทำยาเม็ดชนิดไหนได้หรือ ในตลาดตอนนอนนี้มียาเม็ดชนิดไหนอยู่บ้างยาเม็ดที่เป็นยาจีนพวกนี้สำหรับกู้เยี่ยแล้วมันง่ายราวกับพลิกฝ่ามือแต่ว่านางรู้จักยาจีนปัจจุบันน้อยมากยังต้องไตร่ตรองอย่างละเอียด ตอนนี้ยาที่ร้านถงเหรินถังทำเป็นยาเม็ดมียาลดไข้ล้างพิษยาอันกงหนิวหวงหวานมีสารคุณเรียกสติจากอาการไม่รู้สึกตัว ยาทำให้จิตใจผ่อนคลายยาโอสถแก้พิษโคโรค สรรพคุณช่วยเปิดช่องทวารให้ลมไหลเวียนยาบำรุงธาตุหยินยาเพิ่มลมปราณยาชาญหลงหวานสรรพคุณคือดีกับเลือดลมยาระงับประสาทมีฤทธิ์ระงับประสาท และยังมียาเพิ่มความอุ่นให้เลือดลมยาเม็ดโสมบำรุงร่างกายสรรพคุณทำให้ร่างกายอบอุ่น ไม่ว่าแม่นางกู้ทำยาแบบไหนได้ต่างก็สามารถทำประโยชน์ให้ร้านจี้หมินถังได้มหาศาลทั้งนั้นไม่เพียงแต่กำไรยังมีชื่อเสียงและตำแหน่งในวงการแพทย์โอสถด้วย จะทำให้ร้านจี้หมินถังที่เป็นร้านยาระดับสองในวงการแพทย์โอสถสามารถยกระดับมาอยู่ในร้านชั้นหนึ่งของวงการไปจิงเซวีนจะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไร ถ้าหากเจ้าสามารถขอตัวอย่างของยาแต่ละชนิดมาให้ข้าดูได้ข้ารับประกันว่าข้าสามารถทำออกมาได้ทุกชนิดและประสิทธิภาพมีแต่จะยิ่งดีกว่าของร้านถงเหรินถังไม่มีทางด้อยไปกว่าของพวกเขา กู้เยี่ยมั่นใจในลิ้นของตัวเองมากขอเพียงได้ลิ้มรสเพียงเล็กน้อย นางสามารถรู้สูตรยาได้ แปดถึงเก้า ในสิบส่วน ประกอบกับทักษะและประสบการณ์ด้านเภสัชกรรมในชาติก่อนของนางการทำยาเม็ดนับเป็นเพียงเรื่องปอกกล้วยเข้าปาก เจ้าทำได้จริงหรือเจียงจงเทียนนึกว่าอาจารย์ปู่สอนนางทำยาเม็ดแล้ว แต่ที่ไหนได้ขนาดยาหน้าตาเป็นอย่างไรยังไม่รู้ยังต้องรอของตัวอย่าง นางก็ช่างไม่คิดเสียบ้างเลยว่าหากยาเม็ดเลียนแบบง่ายหลายปีมานี้ทำไมยังมีเพียงแพทย์โอสถใหญ่ไปหลี่ที่ทำได้อยู่คนเดียวล่ะ ได้ไม่ได้พอลองเดี๋ยวก็รู้กู้เยี่ยมองค้อนเขาไปทีไม่เชื่อใจข้าหรือหือรอให้ปรุงยาสำเร็จก่อนเถอะพวกเจ้าต้องคุกเข่าร้องเพลงยอมศิโรราบให้ข้า ไปจิงเซวีนไม่มีความสงสัยเลยแม้แต่น้อยแค่ยาสำหรับเด็กเพียงอย่างเดียวแม่นางกู้ก็มีคุณสมบัติที่จะเป็นแพทย์โอสถใหญ่แล้วจะทำยาเม็ดเป็นหรือไม่ ก็เป็นเพียงการเพิ่มลายดอกไม้ลงบนผ้าดิ้นเท่านั้นเขาตอบตกลงอย่างง่ายดายตกลงอีกไม่กี่วันข้าจะส่งยาเม็ดมาให้แม่นางเอง จริงสิกู้เย่กลับไปที่ห้องและหยิบขวดกระเบื้องขนาดต่างกันมาหลายขวดแล้วยื่นให้ไปจิงเซวีนท่านลุงสามสกุลไปข้าเพิ่งทำยาชงแก้หวัดสำหรับผู้ใหญ่ อันแรกใช้สำหรับแก้ลมร้อนอีกอันใช้แก้ลมหนาวและยังมียาเม็ดแก้ไออีกหนึ่งขวดเจ้าเอาไปหาคนทดสอบผลดูถ้าใช้ได้ข้าจะเริ่มผลิตปริมาณเยอะๆเลย ยาชงคำนี้ไปจิงเซวินเคยได้ยินตอนยาสำหรับเด็กยาชงแก้หวัดสำหรับผู้ใหญ่หรือรสหวานเหมือนกันหรือเขาเปิดขวดแล้วยื่นจมูกไปดมกลิ่น กลิ่นยาแรงไม่เบาเขาลองชิมนิดหนึ่งรสหวานจริงด้วยแม้ว่ามีรสชาติยาจีนเข้มข้นแต่ไม่ได้ดื่มยากแต่อย่างใด ยาชงพวกนี้ก็ขายราคาทั่วไปหรือไปจิงเซวินถามอย่างลังเล กู้เย่ส่ายหัวแน่นอนว่าไม่ผู้ใหญ่ไม่มีเงินสามารถดื่มยาขมได้ยาชงและน้ำเชื่อมพวกนี้ถูกเตรียมไว้สำหรับคนรวยอยู่แล้วท่านลุงสามสกุลไปกำหนดราคาได้เลย ไปจิงเซวินดีใจอย่างที่สุดครอบครัวที่ร่ำรวยจำนวนมากเวลาพาบุตรหลานมาพบแพทย์พวกเขามักถามว่ามียาเช่นนี้สำหรับผู้ใหญ่หรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กสาวร่ำรวยที่บอบบางทั้งหลายต่างบอกว่าไม่มีปัญหาเรื่องราคา ยาเม็ดพวกนั้นรสชาติก็ไม่เท่าไหร่เพียงแค่กลืนพร้อมน้ำเท่านั้นต่างก็ถูกครอบครัวคนรวยแย่งกันซื้อราคาแพงจนต้องสูดปากเมื่อได้ยินตัวเลขเมื่อยาชงพวกนี้วางสู่ตลาดรับรองว่าต้องเป็นกระแสอย่างแน่นอน การทำยาให้ร้านจี้หมิงถงและร้านไป่เช่าถังสองร้าน จะอาศัยแรงของแม่นางคนเดียวข้าเกรงว่าจะยุ่งเกินไปไปจิงเซวินกังวลเล็กน้อยแม้ว่ายาสำหรับเด็กจะดีแต่น่าเสียดายที่กำลังการผลิตต่อเดือนยังน้อยเกินไป มีเพียงพอแค่เมืองใกล้ๆไม่กี่เมืองและมักจะหมดทันทีที่ถูกส่งขึ้นขายตลอดเวลาไม่เพียงพอต่อความต้องการถ้ายาชงก็เป็นเช่นนี้เกรงว่าจะไม่ได้ตามเป้าหมายที่คาดหวังไว้ มันก็เป็นปัญหาจริงๆนั่นแหละกู้เยี่ยขมวดคิ้วครุ่นคิดแล้วพูดว่าอันที่จริงข้าก็วางแผนจะสร้างโรงผลิตยามานานแล้วแต่สวนสมุนไพรพวกนี้เพิ่งอยู่ในช่วงเริ่มต้นปลูก ชาวบ้านในหมู่บ้านก็ไม่มีประสบการณ์ในการปลูกสมุนไพรยาและต้องการคนคอยชี้แนะ ดังนั้นแผนการสร้างจึงต้องชะงักไว้ก่อน หากแม่นางวางใจตระกูลไปของเรา เราสามารถหาผู้ดูแลสวนยาที่มีประสบการณ์ เพื่อมาเป็นผู้สอนแนวทางให้ชาวบ้านในหมู่บ้านชิงซานสามารถปลูกยาได้วิธีการปลูกสมุนไพรยานั้นเป็นสูตรลับ ไปจิงเซวีนไม่รังแกเด็กแบบกู้เยี่ยโดยการแอบเอาคนเข้าไปสอดแนมอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามตระกูลไปมีทุ่งสมุนไพรหลายร้อยหมู่ทางตอนใต้และผู้ที่มีความสามารถที่คอยดูแลสวนสมุนไพรยาก็สามารถดึงมาสักคนสองคนได้ งั้นก็ขอรบกวนท่านลุงสามสกุลไปแล้วคิ้วที่ขมวดของกู้เยี่ยคลายออกขอเวลาข้าปรึกษากับท่านปู่และคนอื่นๆเพื่อตกลงแผนเสร็จแล้วค่อยคุยรายละเอียดกับลุงสามสกุลไปอีกครั้ง เวลาก็ค่ำแล้วข้าขอให้ป้าเหยียนเตรียมสุราชั้นดีกับอาหารดีๆให้ลุงสามสกุลไปชิมแล้ว หันกลับไปก็เห็นเจียงจงเทียนที่กำลังแอบดื่มยาแก้ไออยู่นางจ้องเขาด้วยความโกรธแล้วพูดว่าขวดนี้ถูกเจ้าดื่มเกือบหมดแล้วยังชิมไม่รู้รสอีกหรือ เจียงจงเทียนเลียริมฝีปากแล้วพูดแก้เก้อว่าไม่ใช่ว่าเจ้าเพิ่งพูดกับลุงสามสกุลไปหรือไรว่าขอเพียงมียาเม็ดก็จะสามารถรู้สูตรได้ข้าก็อยากลองว่าจะชิมออกมารู้อะไรไหม อ้องั้นหรือแล้วเจ้าชิมรู้รสรู้วัตถุดิบอะไรไหมกู้เยี่ยกึ่งยิ้มกึ่งไม่ยิ้มมองเขา เจียงจงเทียนพยายามทำท่าเคร่งขรึมเม้มปากเบาๆก่อนจะพูดว่ามีชวนเป้ยใบปี่แป่น้ำผึ้งบริสุทธิ์ ไม่เลวนี่หนุ่มน้อยกู้เยี่ยตบหลังเขาอย่างแรงจนเขาเกือบจะหน้าคว่ำลิ้นดีมีอนาคต จริงหรือเจียงจงเทียนตาเป็นประกายพูดอย่างตื่นเต้นใช่สิ ชวนไปหมู่ใบปี่แป่ต่างก็มีฤทธิ์บรรเทาอาการไอและเสมหะไม่แปลกที่ยาแก้ไอจะมีส่วนผสมของสองอย่างนี้กู้เยี่ยเจ้าก็ตั้งชื่อให้ยาแก้ไอนี้เถอะ ต้องมีชื่อด้วยหรือก็เรียกว่ายาแก้ไอไปเถิดกู้เยี่ยขมวดคิ้วแล้วพูดอย่างไม่สบอารมณ์แล้วก็อย่ามาเรียกข้าว่ากู้เสี่ยวเยี่ยไม่มีสัมมาคาราวะ อย่าคิดว่าเจ้าสามารถสร้างยาที่พิเศษได้ไม่กี่อย่าง แล้วจะมาเป็นลูกศิษย์ของสายปราชญ์โอสถของเรานะเจียงจงเทียนทำเป็นขึ้นเสียงปกปิดความรู้สึกผิดของตัวเอง ถ้ายังไม่เห็นอาจารย์ปู่ยอมรับเจ้าว่าเป็นลูกศิษย์ด้วยปากเขาเองอย่าคิดว่าข้าจะยอมเรียกเจ้าว่าอาจารย์อาเจ้าอายุน้อยกว่าข้าจะเรียกเจ้าว่ากู้เยี่ยแล้วมันผิดตรงไหน